จุดเริ่มต้นที่มาอยู่ที่คณะ ทันตแพทยศาสตร์ก็คือตอนนั้นคณะเนี่ยเริ่มต้นเป็นคณะตั้งใหม่ก็มีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็ไปชวนมาอยู่ตอนนั้นเนี่ยตัวเองกำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีอาจารย์อยากให้มาช่วยในเรื่องของการตั้งห้องแลบนะคะเพื่อช่วยในการวินิจฉัยโรงพยาบาลทันตกรรมเพราะว่าเราเป็นคณะแรกที่มีโรงพยาบาลทันตกรรมเป็นจุดเริ่มต้นและตัวเองในความคิดก็คือคิดว่าเป็นคณะใหม่ก็เป็นความท้าทายในการที่จะได้เข้ามาทำงานหรือว่าได้ได้สร้างงานใหม่ๆก็เป็นไปตามที่คาดนะคะก็พูดถึงที่นี่ก็จะมีโอกาสโอกาสอันแรกที่สำคัญก็คือหลังจากที่มาอยู่ได้ประมาณปีสองปีเนี่ยค่ะก็คณะก็มีทุนของ British Council นะคะให้ไปศึกษาต่อเอ่อวิชาเฉพาะนั่นคือจุลชีววิทยาช่องปากซึ่งประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีหลักสูตรของเรื่องนี้โดยเฉพาะถัดมาก็คือได้รับโอกาสในการที่หลังจากเสร็จสิ้นการเรียนปริญญาเอกจากประเทศอังกฤษแล้วเนี่ยก็ได้มาสร้างงานที่ตัวเองอยากจะทำนะคะเช่นในเรื่องของการพัฒนาห้องแลบเพื่อให้สามารถทำในเรื่องของการวิจัยนะคะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆก็นั้นก็เป็นจุดเริ่มที่หลังจากที่กลับมาจากเรียนก็ได้พัฒนางานวิจัยของทางด้านทันตแพทยศาสตร์เรื่อยมานะคะจนณปัจจุบันเนี่ยก็เป็น ที่ทราบกันว่างานวิจัยทางด้านจุลชีวะในช่องปากการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโรคและก็การป้องกันโดยใช้โปรไบโอติกค่ะก็นี้ก็เป็นงานที่ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ทั่วโลกนะคะแล้วก็ในประเทศไทยได้รับทราบว่างานโปรไบโอติกนะคะสำหรับการป้องกันฟันผุเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นมาจากคณะทันตแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ส่วนเรื่องของการจบแล้วจะไปไหนอันนี้ก็ทุกคนคงเหมือนกันนั่นคือก็ถึงวัยพักผ่อนแล้วแหละหลังจากเกษียณนี้ก็คงจะยังอยู่กับคณะไปอีกระยะหนึ่งการว่าจ้างพิเศษที่จะให้ทำงานให้กับมหาลัยและคณะทันตแพทยศาสตร์ไปอีกสักระยะหนึ่งหลังจากนั้นก็คงกลับไปอยู่บ้านนะคะเพราะว่าตัวเองไม่ได้เป็นคน พื้นเพไม่ใช่คนใต้นะก็เป็นคนกรุงเทพก็คงก็กลับไปอยู่บ้านที่กรุงเทพ